มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณหมอวัย 28 ปี เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ทั้งที่ไม่ดื่มและไม่สูบ ทุกวันนี้แม้ว่าเราเองจะไม่ดื่มแล้วก็ไม่สูบ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนะคะ ล่าสุดค่ะเพจพักก้อนได้โพสต์ข้อความระบุว่า วันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องในมุมของหมอที่จับพลัดจับผลูเป็นคนไข้แบบงงๆให้ได้อ่านกันค่ะ เดิมทีแล้วสำหรับเรามะเร็งต่อมน้ำเหลืองนั้น ก็เป็นแค่บทหนึ่งในตำราเรียนที่จำได้บ้างไม่จำได้บ้าง เป็นคำวินิจฉัยหนึ่งของคนไข้ที่อยู่ในความดูแล ซึ่งแผนการรักษา ก็มาจากอายุรแพทย์โรคเลือดซะส่วนใหญ่นะคะ การเขียนออเดอร์งดผลไม้เปลือกบาง ก็เป็นแค่ความเคยชินที่ทำให้สำหรับผู้ป่วยที่มารับเคมีบำบัด จนวันหนึ่งคุณมะเร็งก็เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา อยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง สัปดาห์ละ 7 วัน กินด้วยกัน นอนด้วยกัน หายใจไปพร้อมกัน หลายคนอาจจะสงสัยว่าในฐานะของหมอ พอเราป่วยซะเองจะมีความคิดความรู้สึกต่างจากคนไข้ทั่วไปยังไงกันนะ สำหรับตัวเราเองไม่ต่างเลยค่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ออกจะกังวลมากกว่าคนไข้ทั่วไปด้วยซ้ำ ตลอดเวลา 6 เดือนที่ป่วยแล้วก็รับยาเคมีบำบัดเต็มไปด้วยความกังวล เพราะเราเห็นมาตลอดว่าถ้าคนไข้มะเร็งได้รับเคมีบำบัดแล้ว และมีการติดเชื้อแทรกซ้อน อาการจะรุนแรงมากกว่าคนทั่วไป เพราะฉะนั้นเวลาเรากินอะไรหรือว่าทำกิจกรรมอะไร เรามักจะคิดภาพตัวเองนอนซมให้ยาฆ่าเชื้อใน ICU อยู่บ่อยๆ ตอนยังทำงานอยู่เราเองก็ไม่ต่างกับหมอหลายคนที่อยู่เวรห้องฉุกเฉิน แล้วเจอคนไข้ที่มาด้วยภาวะที่ไม่ได้ฉุกเฉินจริงๆ ในช่วง 6 เดือนนั้น คนไข้มีคำนำหน้าว่าแพทย์หญิงคนนี้ได้เข้าห้องฉุกเฉิน 2 ครั้ง และไม่ใช่ภาวะฉุกเฉินที่อันตรายถึงแก่ชีวิตทั้ง 2 ครั้ง ครั้งแรกที่บ้านพาไปส่งเพราะว่าเพลียมากๆ หน้ามืด วัดความดันได้ 60-30 พอไปวัดที่ ER ปกติซะเฉยๆ ส่วนอีกครั้งก็คือท้องเสียปวดท้อง พอไปตรวจจริงๆก็ปกติดีเป็นแค่อาการลำไส้แปรปรวน และทั้ง2ครั้งที่ไปห้องฉุกเฉินนั้น ไม่มีเจตนาอื่นใดนอกจากกลัวตายเท่านั้นแหละ การเป็นคนไข้ซะเองทำให้เราเข้าใจคนไข้มากยิ่งขึ้น เข้าใจคนไข้ที่มาห้องฉุกเฉินตอนตี 3เพราะว่าท้องเสียปวดท้อง แค่โรคลำไส้อักเสบธรรมดาที่ไม่ฆ่าใคร แต่มันสามารถปวดแบบ10เต็ม10ได้จริงๆ ไม่มีใครอยากจะเข้าห้องฉุกเฉินหรอกถ้าไม่กลัวตาย ยกเว้นมาขอยาเดิมหรือว่าขอใบรับรองแพทย์ตอนดึกๆ อันนั้นก็ยังไม่เข้าใจเหมือนเดิมค่ะ เข้าใจว่าผู้ป่วยมะเร็งทุกคนต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง และต้องการกำลังใจจากคนรอบข้างขนาดไหน การต่อสู้กับผลข้างเคียงจากยาเคมีบำบัดนั้น การต้องระวังตัวเองตลอดเวลาไม่ให้ป่วย แต่ละวันมันไม่เคยง่ายเลย เข้าใจว่าทุกคำสั่งการรักษาที่เขียนไป มันส่งผลกระทบกับชีวิตคนไข้จริงๆ หลายๆอย่างมันง่ายกับคนเขียนแต่ว่าลำบากกับคนทำเคยไม่เข้าใจว่าทำไมคนไข้เบาหวานที่คุมน้ำตาลไม่ได้ถึงไม่ยอมฉีดยาอินซูลิน จนถึงวันที่ตัวเองโดนฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดขาว เข้าไปใต้ผิวหนังคล้ายกับอินซูลิน อย่างรู้สึกว่ามันเจ็บแล้วก็มันลำบากจริงๆแหละ แม้ว่าตอนนี้โรคจะสงบกลับมาทำงานเป็นหมอเหมือนเดิมแล้ว สถานะคนไข้ก็ยังต้องติดตัวไปอีกหลายปี เพราะว่ายังต้องเข้ารับการตรวจติดตามเป็นระยะ แน่นอนว่าก็ยังกังวลเหมือนเดิมทุกครั้งแหละค่ะ <laughs> ฮ่า เราผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆนะคะ ทั้งประสบการณ์ที่ผมค่อยๆร่วงเป็นกระจุกจนหมดหัว ปวดกระดูกจนนอนร้องไห้ กินอาหารแล้วไม่รู้รสชาติ จนยอมแพ้ที่จะกิน อ่อนเพลียมากจนเดินได้วันหนึ่งไม่กี่ก้าว พอมาคิดจริงๆก็ไม่ใช่เราคนเดียวหรอกที่เคยผ่านเรื่องแบบนี้มา เรารู้สึกว่าตัวเองในฐานะของหมอก็มีความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันค่ะ เราเองเรียนรู้ที่จะมองคนไข้เป็นมากกว่างานที่ต้องทำให้เสร็จ มีหลายครั้งที่เราเองเลือกที่จะนั่งลงข้างเตียงคนไข้ที่เพิ่งจะรู้ว่าเป็นมะเร็งเพื่อพูดว่ากินข้าวเยอะๆนะคะ หมอรู้ว่ากินไม่อร่อยหรอก แต่ถ้าร่างกายเราแข็งแรง ผลการรักษาก็จะดีขึ้น วันนี้มาเล่าซะยาวเลยค่ะ มีใครอ่านจบบ้างไหมคะ ไว้ครั้งหน้าจะมาเล่าประสบการณ์การรับมือกับการสูญเสียผม หรือว่าการใช้ชีวิตกับเส้นให้ยาเคมีบำบัด โดยไม่ติดเชื้อให้ฟังนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ไว้พบกันใหม่ค่ะ คุณหมอวัย 28 ปีเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองทั้งที่ไม่ดื่มแล้วก็ไม่สูบ ขอให้คุณหมอสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ